คำว่ารักที่เคยมองว่าแสนงดงามกลับต้องกลายเป็นความเจ็บช้ำด้วย
รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าแกรนด์ฟิลาโน
ที่คุณเป็นฝ่ายตามหาฉันก่อน ยินดีด้วยนะคะ คุณเลือกเหยื่อถูกแล้ว
สาย สาสาสาฟังผมก่อนสา
ปล่อยค่ะคุณพงษ์ปล่อยสา
เข้าใจผมผิด ฟังผมนะสาไม่เอาสา
ปล่อยค่ะคุณพงษ์
สาฟัง
คุณทำแบบนี้กับสาได้ยังไงคะ นี่บ้านเรานะคะ
เรางั้นเหรอ เธอขังคนอื่นไว้ในโลกแคบๆของเธอ มันไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยเหรอ
ฉันว่าคุณไม่ควรมายุ่งเรื่องของเรานะคะ เพราะว่าตอนนี้ ฉันกับคุณ เราก็ไม่ได้ต่างอะไรกัน นี่เพื่อยืนยันสิ่งที่ฉันพูดไปเมื่อกี้นี้ หวังว่ามันจะช่วยเตือนสติคุณได้บ้างนะคะ
สิ่งที่เธอทำ จะทำร้ายเธอไปชั่วชีวิต จำฉันเอาไว้
คุณวิริยาคุณวิริยา คุณทำอะไรเนี่ยสาคุณทำอะไรคุณทำเกินกว่าเหตุไปแล้วนะ เข้าใจอะไรผิดไม่เป็นเรื่องอ่ะเหมือนเด็กๆเลยอ่ะ
เข้าใจผิดเหรอคะ สาเห็นคุณกับเขาจูบกันอยู่เต็มตาคุณบอกว่าสาเข้าใจผิดเหรอคะ
มันแค่ทักทายกันตามธรรมเนียมฝรั่งเท่านั้นเองมันไม่มีอะไร คุณกำลังทำให้ผมเดือดร้อน เขาเป็นเจ้านายผม คุณวิริยาเป็นเจ้านายผมนะบ้าเฮ้ย
คำว่ารักที่เคยมองว่าแสนงดงามกลับต้องกลายเป็นความเจ็บช้ำด้วยน้ำมือคนที่ไม่คิดฝัน ไม่มีคนที่ดีแสนดี ไม่มีคนที่เคยให้ความผูกพันมีเพียงแค่ฉัน กับชีวิตว่างเปล่า
วันที่ฉัน ทรมานทุกๆนาที เธออยู่กับชีวิตที่ดี ชีวิต ฉันมีแต่คำว่าเหงา ค่อยๆรวมเป็นความแค้นใจ ค่อยๆกลายเป็นไฟลุกลามแผดเผา
คุณ
อยู่ในใจฉัน ไม่มีวันหาย
คุณนิสา ผมดีใจจังเลยนะครับ ที่มีโอกาสได้เจอคุณอีกครั้ง
เช่นกันค่ะ
คุณมีเรื่องไม่สบายใจอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
สีหน้าฉันมัน บอกขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ก็ แววตาของคนเรามันมักจะแสดงออกไปตามอารมณ์นะครับ พอดีผมเป็นช่าง ก็เลย ถนัดเรื่องสังเกตอาการผิดปกติโดยเฉพาะ
จริงเหรอคะ อืม ฉันขอดูแววตาคุณหน่อยสิคะ เผื่อจะรู้บ้างว่า คุณรู้สึกยังไงอยู่ คุณก็ มีเรื่องกังวลใจเหมือนกันใช่ไหมคะ ถึงได้มาอยู่ที่นี่ เราสองคนนี้เหมือนกันเลยนะคะ มีพระจันทร์เป็นเพื่อนคอยปรับทุกข์
ไม่รู้ว่านานเท่าไร ที่ฉันและเธอห่างไกลตั้งแต่วันนั้น
โทรึนพัน
ฮะ
อยากขอแค่เพียงสักวัน
พระจันทร์เต็มดวงในคืนหิมะตกคืนแรกอะค่ะ
ให้เราได้มาพบกันเหมือนวันเก่า
คนเกาหลีเชื่อกันนะคะว่า ถ้าเกิดเราได้เห็นพระจันทร์ในคืนหิมะตก
แม้ไม่อาจเป็นดังใจ ที่ต้องการ
ชีวิตก็จะเต็มไปด้วยความสุข
เราต่างรู้คงไม่นานเกินเฝ้ารอ จะจำไว้เสมอ เมื่อใดที่สายลม
ชีวิตจะได้ไม่ต้องเหงาเดียวดาย
ดังมีความรักมาช่วยปลอบความ
เพราะอย่างน้อย ก็ยังมีพระจันทร์อยู่เป็นเพื่อน
เหงา ใจ ไม่ว่าตัวเธออยู่ไหน
เรามีพระจันทร์เป็นเพื่อนนี่นะ
ลมจะเป็นเหมือนใจ ที่ห่วงใยกัน เพราะรักแท้ก็เป็นเหมือนลมที่โอบกอดฉัน แม้มองไม่เห็นแต่ฉันรู้สึก ถึง เธอ
คุณวิริยาครับ ผมขอโทษที่มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะครับ ผมสัญญาครับว่ามันจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกครับ
คำสัญญาของคุณไม่มีความหมายสำหรับวิวหรอกค่ะ
แล้วผมต้องทำยังไงล่ะครับ
แค่คุณปล่อยมือจากสิ่งที่คุณไม่ต้องการ คุณก็จะได้คว้าสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าคุณกล้าพอ
ผมเลือกคุณไม่ได้จริงๆ
รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าแกรนด์ฟิลาโน
จะนานเพียงไหน แค่จะตามเธอไปเหมือนเงา ดูเธอเจ็บช้ำ